คุณตำรวจปล่อยหนูออกไปนะที่นี่มันมีซอมบี้ทำไมคุณไม่ให้เราออกไปล่ะไปนะ
นี่เธอเธอ
อะไรหรอ
ทางออกอยู่ทางนั้นน่ะ
ทางไหน
ไปดูกันไหมล่ะ
ไม่ไป
ตามมา งั้นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราไปเอง
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะไม่อยู่ ไม่ใช่ เราอยู่ในแบบกระโดดอีกแล้วนะคะ
เราอยู่ไหน ไม่รู้สิ ฉันเห็นคุณตำรวจอยู่ตรงนี้ด้วย
เอ้ย
เราโดนขังเหรอเนี่ย
ไหนตำรวจหรือรปภ
โอ้ my god เดี๋ยวเอาหรอปะพอเหรอนั่นแหละค่ะเหมือนกัน
ไม่รู้ ไม่รู้เราไปเล่นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวว่าเราต้องหาทางออก
บันไดเลื่อนมา
เขาบอกให้ขึ้นทางบันไดค่ะห้ามลงบันไดเลื่อน
ไม่ใช่ลงบันไดเลื่อนถูกแล้ว เฮ้ยซอมบี้เต็มเลยมาดูสิ
ลงแบบนี้สิ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
สี่ตัวเธอเหมือนซอมบี้เลยนะ
วิพวกเดียวกัน ดีค่ะ
เธอติดเชื้อแล้วเธอติดเชื้อ
ได้ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะเนอะ
ไปดีกว่าไป
ก็บอกว่าให้โดนให้โดนเส้นสีเหลืองนะคะ
ยังไม่แก่เลยตาบอดสีซะแล้วว้ายเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
มันต้องเข้าไปในนั้นเหรอ
อะไรไปดูไปดีกว่า
อันนี้ผ่านไม่ได้ปะ เข้ามาในนี้เร็ว
เฮ้ยผ่านได้
คุณตำรวจหนูขอปืนได้ไหม เฮ้ยซอมบี้มา วิ่งหนีเร็ว
โอ้ my god
ไปเร็ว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 
หนีแล้ว
อย่าตกนะ
เนี่ย
เอาเอา
นี่เรามาอยู่ทางไหนเนี่ย
อุ้ยเอาไต่ได้โอเคเออซอมบี้ระวังซอมบี้นะ ตายเกิดใหม่เลยนะ
ทำไม่กัดปะ
มันไต่ได้ไปทางนี้มันอันตรายมันเขียนป้ายว่าอันตราย
อุ้ย
โอ้อันตรายอันตราย
มาตกใจหมดเลย กระแสเออกระแสไฟฟ้าแรงสูง ไปค่ะ
อุ้ยข้างล่างมีซอมบี้อย่าตกลงไปนะซอมบี้ไม่ตามแกหรอกเพราะแกเป็นซอมบี้ไปแล้ว
ไป
ต้องลงไปข้างล่างแล้วล่ะ ฉันเห็นเศษมนุษย์นอนเต็มเลยอ่ะ
เอาเรื่องปกติ
ฮึบ
ฉันไม่อยากลงเลยอ่ะ
โอ้ย ซอมบี้กำลังกินมนุษย์เร็วเข้าขอบคุณมนุษย์ที่ตายให้เราเป็นทางเดินเร็วเข้าอย่าไปยืนตรงนั้นแล้ว
ลงแล้ว มาทาง ต้องไปทางไหนคะเนี่ย
กระโดดบนตัวมนุษย์ไง
เฮ้ย
ไปทางไหนต่อ
ขอบคุณค่ะ ไปดีกว่า
ทางนี้เหรอ ในรถไฟในรถไฟ
นี่รถไฟมี
คือรถไฟเร็ว
รถไฟ
โอ้โห
รถไฟ
รถไฟก็ไม่เว้นไป เราออกมาจากรถไฟแล้วหลังรถไฟ ห้ามโดนน้ำเขียวนะ
นี่อะไรอ่ะ
จะกลายเป็นเดอะฮักเลย
โอ้ my god
ไปทางนี้บันไดหนีไฟ
ไปดีกว่า
บันไดหนีไฟโอ้โหบันไดหนีไฟก็ไม่เว้น ระวังนะแกบันไดหนีไฟอันตรายมากไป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 
ไปไปไปเร็วเดี๋ยวซอมบี้ตามมา
ไปแกละซอมบี้โอ้นี่ไงเงาของตัวนี้ทะลุลงไปข้างล่างเลยอ้า
ไปทางไหนดีคะเนี่ย
ต่อ ทางไหนอะในรถไฟเหรอ
ฉันว่าต้องไปทางรถไฟแน่เลยอ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
ทางนี้ เออ
เออ ข้างในรถไฟจริงด้วย
โอเค
ขึ้นรถไฟมา
ฉันนึกว่าต้องโดดเข้าไปในหน้าต่างแป๊บนึงค่ะฉันตาย
ขึ้น หน้าต่างเข้าไม่ได้ เราเข้ามาในรถไฟแล้ว
เลเวลที่สองเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้าประตูทางออกอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
ประตูทางออกอยู่ไหน
เฮ้ย
ประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
อะไรไหลอ่ะ เราต้องวิ่งทางนี้แล้วสินะเลือกทางอื่นไม่ได้แล้ว
ขึ้น นี่ไปทางลัด <laughs> โอ๊ย เร็วเข้าแก เดินดีๆนะ เดี๋ยวน้ำเกี่ยวนะ
อย่าแช่งสิไป
ไปประตูถัดไป อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ซอมบี้ จอพลัง อูหักคอ เอ้า ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ย
ว้า
อะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย
รถไฟกันเลย รถไฟลอยได้ ยักษ์เขียว มันยกรถไฟจริงด้วยเร็วรีบลง
รถไฟกำลังไหล
เร็วมันจะกินรถไฟ
เอ้ย
มันจะกิน
โอ้ my god
รถไฟ อ๋อ มันไม่ได้กินรถไฟ รถไฟพุ่งทะลุออกมา
ฉัน ฉัน อ่า
เพราะตอนนี้ลาวามันปะทุ นี่คือวันสิ้นโลกของจริง วันสิ้นโลก
เอาไม่นะ
แล้วลูกตาใครเดีย
โอ้ my god ซอมบี้น่ากลัวมากฉันรู้แล้วว่าคืออ้าว
ไหน เฮ้ยหน้าเหมือนแกเลยนะเนี่ย
ลืมหยิบตัวลูกตา ฉันรู้แล้วแขนตัวนั้นเป็นของใครอ่ะ
ของใครอ่ะ
เป็นของนี่คนนี้นี่เอง
ว้ายจะโดนกินเลย ก่อนพี่จะเก่งพี่เด่งกลัวมาก่อน เด็ก เด่งคือใครวะ เด็กไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด้ง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กด share กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอออยาก
เย้